ปัญหาการหย่าร้าง หรือว่าปัญหาที่ คู่ชีวิตแต่ละคนนะคะที่เกิดการล้มเหลวนะคะ หลายคนเนี่ยมีการนอกใจกันนะคะ ไปมี กิ๊ก <laughs> ไปมีกิ๊ก มีคนใหม่อะไรเงี้ยทำให้เกิดปัญหาครอบครัวเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ผู้หญิงเราอ่ะก็มีส่วนนะคะที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านะคะบางครั้งเนี่ยผู้หญิงอะค่ะ ถ้ามีความกังวลในใจนะคะ หรือว่าอย่างเช่นที่บอกค่ะ ถ้าวันนี้ ภายในเราไม่พร้อมนะคะ ยิ่ง ปัญหาตกขาว ปัญหาที่มีกลิ่นนะคะ ทางช่องคลอดกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยขาดความมั่นใจมากๆนะคะ ในการที่เราจะมีเซ็กส์กับ แฟนเรานะคะ เพราะว่า ครอบครัวค่ะ ยังไงกิจกรรมทางเพศหรือว่าเซ็กเนี่ย ก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆนะคะ ที่หลายๆครอบครัวเนี่ยขาดไม่ได้แน่นอน แต่ผู้หญิงเราก็จะแตกต่างจาก คนอื่นนะคะ ไม่เหมือนผู้ชาย ถ้าผู้ชายเนี่ยเขาก็จะสามารถนะคะ มีกิจกรรม มีเซ็กได้ทุกครั้งเวลาที่เขามีความต้องการนะคะ เมื่อไหร่ที่เขามีความต้องการนะคะ อวัยวะเพศของเขาก็จะสามารถแข็งตัวและปฏิบัติภารกิจได้ แต่ผู้หญิงเรานะคะ ไม่ใช่ ถ้าเรามีความกังวลนะคะ ยิ่งภายในร่างกายของเราไม่พร้อมเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้แบบ สนุกนะคะ หรือว่าทำการที่มันจะแบบ smooth ได้ บางครั้งพอเราไม่พร้อมเนี่ย ปัญหาก็คือช่องคลอดของเราจะแห้ง และเมื่อไหร่ที่ช่องคลอดแห้งนะคะ คุณก็จะรู้สึกเจ็บนะคะ เวลาที่จะมีการสอดใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องที่เริ่มจากการที่ผู้หญิงเราดีกว่านะ ไม่สามารถที่จะ มีเซ็กนะคะ หรือว่ามีจะ ปฏิบัตินะคะ ภารกิจนะกับคุณสามีเราได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเรามีความกังวลใจนะ ในเรื่องของช่องคลอดแห้ง หรือว่าในเรื่องของตกขาว มีกลิ่นเหม็น เพราะทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมนะคะ กับแฟนเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บ และหลังจากเสร็จภารกิจ ช่องคลอดของเราอ่ะ ก็จะมีกลิ่นเหม็นแบบบางคนเนี่ยเป็นยาวแบบ1สัปดาห์เลยก็ยังไม่หาย มันทำให้ ผู้หญิงเราจะรู้สึกว่าไม่อยากมีกิจกรรมทางเพศ ไม่อยากมีเซ็กกับแฟนนะคะ เมื่อไหร่ที่เขามาสะกิดเราเนี่ย เราก็ไม่อยากทำกิจกรรมใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชายเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเรานะคะ ถ้าเขามีความต้องการแล้วที่บ้านตอบสนองไม่ได้เนี่ย เขาก็จะมีโอกาสนะคะ ไปพบ คนภายนอกเยอะแยะใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีการแบบเผลอไผลนะคะ ไปมีอะไรกับนอกบ้านได้นะคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่แบบ มีนะคะไม่มีความผูกพันอะไรมันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาที่จะลุกลามเข้ามาสู่การหย่าร้างแต่เมื่อไหร่ที่เขาไปแล้วเกิดแบบความผูกพันอะไรกันขึ้นมานะคะ ก็มันก็จะกลายเป็นปัญหานะคะเข้ามาที่บ้านมากระทบจิตใจเราได้เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้หญิงคะ ต้องทำตัวเองนะคะตราบใดถ้าคุณยังอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะมีสามีที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็ให้เขารักเรานะคะหรือเรารักเขาเราก็จะต้องปฏิบัตินะคะตัว เพื่อพร้อมนะคะที่จะเหมือนว่าถ้าสามารถที่จะดูแลคุณสามีได้แบบ บริการนะคะต้องบริการอย่างดีนะคะนั่นแหละค่ะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเรื่องเซ็กส์นะคะไม่ใช่เรื่อง รามกเป็นเรื่องนะคะธรรมชาติมากๆที่ทุกบ้านทุกครอบครัวต้องมีแต่อยู่ที่ว่าผู้หญิงอะถ้ามีความแบบกังวลใจแล้วค่ะเซ็กส์มันจะไม่สนุกเพราะฉะนั้นทำตัวเองให้พร้อมนะคะถ้ามีปัญหาภายในนะคะตกขาวมันขับออกมาเยอะมีกลิ่นอะไรก็รีบรักษาด่วนนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้จนกลายเป็นปัญหาครอบครัวนะคะเกิดการหย่าร้างการแตกแยกอะไรต่างๆจากปัญหาเหล่านี้เยอะมากๆฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้หญิงดูแลภายในของตัวเองให้ดีนะคะมีสมดุลฮอร์โมนที่ดีแล้วร่างกายของคุณจะพร้อมรับศึกทุกเมื่อค่ะ